รับโชค บายสีปากทาง ผล
ที่ช่องออนติดตาม
ไม้อาละวัน ไข่ต้มขนมหวาน น้ำบุญน้ำสี เรื่องบูชาบรรดาบุญ
แล้วเหรอบ่
ฮะ
บ้านแล้วเหรอบ่
น้อมนำมาถวาย
งานเสร็จแล้วนี่ไงเรือริมทูบ
สักการะบู
นี่
อ๋อ
จุดธูปก่อน
เจ้าปู่ ลือราชา นาคราชา พร้อมด้วยบริวารขอจงได้รับเรื่องบูชานี้ เรื่องบวงสรวงนี้โดยทั่วหน้ากัน เมื่อท่านรับแล้วขอทรงพระเมตตา เปิดทอดพระคัง เปิดบังบาดาลประทานทรัพย์สมบัตินิพพินกินนา โชคลาภวาสนา อำนาจเงินตรา ลาภยศสรรเสริญ ชื่อเสียงบารมี โด่งดังกึกก้อง ทั้งสามแดนโลกธาตุ ได้เลื่อนยศได้เลื่อนขั้น ได้เลื่อนตำแหน่งได้เลื่อนเงินเดือน นับตั้งแต่วันนี้ ขอให้ได้โชคก้อนใหญ่ ขอให้ได้ทรัพย์ก้อนโต ร่ำรวยเป็นเศรษฐี ร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐี รวยทั้งที รวยทั้งกิน รวยทั้งกาย และรวยทั้งใจ รวยอย่างปาฏิหาริย์ สำเร็จอย่างปาฏิหาริย์ณกาลบัดนี้เป็นต้นไป ด้วย
ป้าแตนลัง ยิ้มหวานนะคะ
อ่ะ
อยู่มุมนี้นะคะ
เดี๋ยวรอให้เพื่อนนั่นก่อน
จุดหรือยังป้า จุดหรือยัง
จุดแล้ว
จุดแล้ว
เดี๋ยวให้เพื่อนหมดก่อน
อ๋อ
จงร่ำรวย
อามากระตาเนี่ย
วิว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 ป้าเรียก ป้าเรียก
สิทธิ
ไปได้ปะ
พรในดีพรในเลิศพรในประเสริฐประเสริฐแล้วแต่จะรับได้
5 โมง
จงร่ำจงรวยจงเป็นเศรษฐีจงเป็นมหาเศรษฐีณกาลบัดนี้เป็นต้นไปด้วย สำเร็จแล้วรวยทันใจด้วย
ตาดี ตาดี FC ทุกท่านดูนะคะใครตาดี ตาดีก็จะเห็น
โอ้คุณพ่อฟื้นนะคะ ตีฆ้องนะคะ เสียงก้อง ก้องมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ โอ้คุณ FC นะคะ ขอถ่ายรูปกับป้าแตนค่ะ
เดินไปด้านนู้น
ให้ตั้งตรงนู้นก่อนก็ได้ค่อยจุดธูป
อ้าวสวัสดีครับ โอ้มาหอย
ไอ้ลุงพลตัวนี้
แม่นจ้ะ
ตั้งออกจากตา
อยู่ในร้าน
<laughs>
ยืนรูปร่างว่าครับ ขอแล้วเหรอครับ วันนี้แม่ผมจะบอกคิดว่า
ถ้าเราไปก็มันก็ไม่รับ ไม่รับสิ ไม่รับ เขาบอกว่าเขาจะพาไปบอกเคล็ดลับนะคะ ถ้าเราไปเรา
เขาจะบอกว่า
จะรับ
จะพาคุณลุงไปบอกเคล็ดลับ
เบะเบะเฝ้าในเด้อเดี๋ยวข่อยมาเอาเกือบลูกเจ้า เกือบลูกชายเจ้าเดี๋ยวข่อยมาเอา ข่อยถ่ายเราก่อน
ตั้งแต่ดั้งเดิม
ขอให้ท่าน
แล้วขอ
ได้
บอกว่ามีความลับนะคะ
ของแท้
ก็แอบมาถ่ายนะคะคุณ
เจ้า นางดีและเทวา
กลางเด้อ
ขอให้ท่านได้กุศล ผลนี้เถิด สา ธุ ใจทุกคนด้วยเถิด
4 วันลุงยังเดินได้ว่ายน้ำ23 นาที
มันไม่เหมือนกัน
5 นาทีก็จะไม่รอดแล้วมั้งว่า
ผมน่าได้ฟังตำนานยังมีฟังตำนานเพิ่นเล่า ทีนี้เป็นเกาะสามเกาะมีเกาะของโจรเกาะของ เกาะที่นี่มันมีเมื่อก่อนเรามี300 กว่าหลังคาเรือน
ตอนนี้เหรอ
เกาะนี้ครับ
อ๋อ
แล้วนี้โดนน้ำ นั่น
อ๋อ
เกาะตรงนี้คือเกาะของโจรของอะไรพวกนี้มีตำนานของเขามันมีสามเกาะอีก ตำนาน
ลองบอกว่าเมื่อก่อนก็จะเป็นดอนแบบนี้นะเป็นแบบนี้ ทีนี้พอ เขามากั้น ท่านทำลูกมือ มันทำให้ที่ตรงนี้สูงที่สุดแล้วเป็นเกาะ เมื่อก่อนก็จะเป็นป่าเป็นทั่วไปหมด
แต่ว่า เรา
หลายเรื่องเล่านะ
ครับหลังเล่าครับ ทุกที่มีตำนานนะครับ
แต่ปู่ว่าปู่เคยมา
ผู้เคยมาบอก
เคยมาอยู่ เคยมาทำอยู่
วันนั้นไปเยอะ
ที่
ใช่ใช่
ไร่มันนี่แหละที่ตรงอย่าง
ก็แอบมาเที่ยวกันแล้วใช่ไหม
ภูลังกาเนี่ย ตำนานก็คือ หนุมานใช้หาง รัดภูเขาลูกนี้ เพื่อที่จะเหวี่ยงมาจากภูลัง ศรีลังกา แต่เผอิญว่ามาตกที่ตรงนี้ นั่นคือภูลังกาที่เราเห็น เขาเลยเรียกว่าภูลังกา